โอเคฮะก็สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่าประวัติฮาโลวีนกันหน่อยดีกว่านะครับผมบางคนอาจจะยังไม่รู้นะโอเคแซมเฮนนะครับเป็นชื่อของเทพเจ้านะครับแห่งความตายเออทั้งเนี้ยในวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเนี่ยครับชาวแคลร์นะครับหรือแครอทนี่แหละเรียกแคร์หรอชาวแคลร์ซึ่งเป็นชนพื้นเมืองนะครับเผ่าหนึ่งในไอร์แลนด์นะครับผมถือกันว่าเป็นวันสิ้นสุดของฤดูร้อนและวันต่อมานะครับคือวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับเป็นวันขึ้นปีใหม่นะครับผม ซึ่งวันที่สามสิบเอ็ดตุลานะครับผมครับสามสิบเอ็ดตุลาเนี่ยสามสิบเอ็ดตุลาเนี้ย โอเคสามสิบเอ็ดตุลาเนี้ยนะครับผมที่ชาวแคร์นะครับเชื่อว่าเป็นวันที่มิติคนตายเนี่ย และเป็นและคนคนเป็นเนี่ยแหละครับผมจะถูกเชื่อมโยงเข้าด้วยกันเออ ครับผมและเป็นและวิญญาณนะครับของผู้เสียชีวิตเนี่ยในปีที่ผ่านมานะครับผมในปีที่แล้วอ่ะ จะเที่ยวหาร่างของคนเพื่อสิงสู่นะครับ เพื่อที่จะมีชีวิตขึ้นอีกครั้งหนึ่งโอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคนะครับผม ถึงเดือดร้อนถึงคนเป็นเลยทีเดียวนะครับ นะครับ คนเป็นเนี่ยต้องหาวิธีทางนะครับที่ไม่จะไม่ที่จะไม่ให้วิญญาณเนี่ยมาสิงสู่ร่างตนชาวแคร์นะครับจึงเปิดไฟทุกดวงในบ้าน ให้ ให้เนี่ยครับอากาศหนาวเย็นเนี่ย และ ไม่เป็น ที่และปรารถนาของบิดาผีร้าย เออและยังนะครับพยายามแต่งกายให้แปลงละให้ให้ให้แปลกประหลาดนั่นเองนะครับแปลงร่างอะไรล่ะ ปลอมตัวเป็นผีร้ายนะครับผมและ ส่งเสียงดังนะครับโวยวายส่งเสียงดังเงี้ยเพื่อให้นะครับ ผีตัวจริงเนี่ยตกใจหนีหายสาบสูญไปเลยโอ้ นอกจากนี้นะครับ นอกจากนี้คือ ดังกล่าวนะครับยังเป็นคืนเฉลิมฉลองนะครับสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวและอาจจะมีการนำสัตว์หรือพืชเนี่ยผลผลิตเนี่ยมาบูชาให้กับเหล่า อันนี้ครับพวกผีนะครับ เหล่าไอ้เนี่ย เหล่าพวกผีนะครับและวิญญาณด้วยนะครับผมหลังจากนั้นคือไฟทุกดวงจะถูกดับ ดับนะครับและจะจุดขึ้นมาใหม่ ด้วยอะไรนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาว ชาวอะไรนะ ชาวเซนนะครับผม บางตำนานนะครับยังเล่าถึงขนาดนะครับว่า มีการ เผาครับโอ้มีการเผาคน ที่คิดว่าถูกผีร้ายสิง เป็นการเชือดไก่ให้ผีกลัวเขามีการเชือดไก่ให้ลิงดูนะครับนี่การเชือดไก่ให้ผีกลัวอีกต่างหากนะครับผม แต่นั้นนะครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถึง ถึงอันเนี้ยศักราช คริสคริสตศักราชเออ ที่ควรคิดนะครับเรื่องผีสางยังฝังล่างนะครับลึกยังฝังรากลึกในจิตใจของมนุษย์ต่อต่อมาใน เป็นเหตุการณ์นะครับที่เกิดขึ้นตั้งแต่ ศักราช เขาเรียกว่านะ อะไรนะเขาว่าฝังรากจิตใจมนุษย์นะครับ ต่อมา ใน ใน ในศตวรรษนะครับผมแรกแห่งคริสต์ศักราชชาวโรมันนะครับรับประเพณีเนี่ยฮาโลวีนเนี่ย มาจากชาวแคลร์นะครับ แต่ได้ตัดการเผาร่างคนที่ถูกผีสิงเนี่ยออกมาเป็น เปลี่ยนเขาเรียกว่าออกมาเปลี่ยนเป็นการเผาหุ่นแทนนั่นเองนะครับ ในสมัยชาวโรมันต่อมานะครับ นะครับ ออกแบบนึง ต้องการนะครับ จัดพิธีการเฉลิมฉลองของกลุ่มชาวเอ่อ เอ่อเขาเรียกว่ากลุ่มชนนอกนะครับผม ศาสนาคริสต์เหล่านี้ นะ อะไรอะอะไรนะสันตะปาปานะครับผมเออทำไมเขาเรียกทำไมเขาเรียกสันตะปาปาไม่รู้นะสันตะปาปา แกเกาหลีอะไรเนี่ยแกเกาหลีอะไรเนี่ยผมก็ไม่ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะที่สี่เนี่ยครับ จึงได้กำหนดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนให้เป็นวันเฉลิมฉลองนะครับผม All Saints Day นะครับหรืออะไรอะ At Hero Day อะไรนั่นแหละนะครับผมสำหรับชาวคริสต์นะครับ <coughs> ชาวคริสต์เพื่อระดับระดับอะไรนะเพื่อระลึกระลึกระลึกเออระลึกเว้ยถึงนักบุญนะครับผมและ และผู้เสียชีวิตนะครับไปไปแล้วนะครับผู้เสียชีวิตไปแล้วนะระลึกระลึกถึงกันทุกคนคงเข้าใจใช่ป่ะแต่การเฉลิมฉลองคือในวันที่สามสิบตุลานะครับ คืนที่สามสิบเอ็ดตุลาหรือ Hello อะไรนั่นแหละอะไรสักอย่างนี่แหละ Hello อะไรสักอย่างนะครับก็ยังคงอยู่มาถึงจนปัจจุบันแต่เรียกชื่อได้เพี้ยนไปเป็นฮาโลวีนนะครับผม หลายคนใช่ไหมครับยังสงสัยอยู่ว่าหลายคนยังสงสัยว่าทำไมสัญลักษณ์ของฝักของของวันฮาโลวีนถึงเป็นหัวผักหัวฟักทอง นะครับผมแกะสลักใช่ไหมทุกคนต้องแบบว่าทำไมมันคืออย่างนี้ทำไมมันต้องเป็นฟักทองล่ะทำไมใช่ป่ะ เจ้าฟักทองนี่ครับมีชื่อมาว่าแจ็คแอนแลนเทิร์นนะครับผมเป็นตำนานของชาวไอริชนะครับผม เป็นนักมายากลนะครับเป็นนักมายากลเนี่ยนักมายากลนี่แหละขี้เมาและได้ทำการคอทำการ ข้อตกลงกับปีศาจตนหนึ่งเออ ในกรณีที่เขาเสียชีวิตแล้วนะครับเขาขอเพียงแค่ ไม่ไปทั้งสวรรค์หรือนรก เมื่อถึงคราวนะครับคราวชีพนะครับสิ้นชีพอะไรเนี้ยเขาเรียกว่าคราวชีพจัดระดับปีศาจตนหนึ่งนะครับตนหนึ่งตนหนึ่งตนตนปีศาจตนเนอ หนึ่ง <laughs> ทำไมผมแบบลิ้นพันกันนะครับจึงมอบนี่ครับถ่านอันคูเนี่ย รุ่นให้แก่แจ็ค ทุกคนก็คงงงงผมก็งงเหมือนกันครับ ครับผมเขาจึงเขาจึงนำไปเนี่ยครับใส่ไว้นะครับในหัว หัวผักกาดนะครับเพื่อ นะครับบรรเทาความหนาวเย็น เอาเอาไอ้ถ่านไอ้ถ่านอะไรไอ้ถ่านรุ่นแรกอะไรไอ้รุ่นรุ่นรุ่นแกะรุ่นคุอะไรนะเอาไปใส่ใช่ไหม <laughs> ต่อมานะครับชาวไอริชเนี่ยจึงแกะหัวผักกาด นะครับผมและนำ ถ่านเนี่ยมามาใส่เช่นกันเพื่อเป็นสิริมงคลการ การ เป็นสิริมงคลนะครับในการแบบว่าการกันสิ่งชั่วร้ายนะครับตลอดอะไรประมาณนี้แหละนะครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะ เออนั่นแหละ ผมก็งงผมจะพูดอะไร นะครับผมและนี่มันคือแบบว่าจุดเริ่มต้นของสีส้มและสีดำนั่นเองเฮ้ยมันก็งงแบบผักกาดหรือว่าฟักทองวะเออตกลงมาอะไรกันแน่นะครับผมทั้งนี้สีดำนะครับบ่งบอกถึงความมืดนะครับในแรมบ่งบอกบ่งบอกถึงความมืดมิดช่วงเวลากลางคืนนะครับผม นะ แล้วก็ส่วนสีส้มเนี่ยคือแสงสว่างที่อะไรนะลุกโชนเพื่อขับไล่ปีศาจนั่นเองนั่นเองนะฮะเออใส่หัวเขาเรียกว่าหัวฟักทองแหละไม่ใช่หัวผักกาดแหละเออใครคิดว่านี่คือประวัติของฮาโลวีนที่ผมแบบ ได้ไปศึกษามาเล็กน้อยๆนะครับผมอาจจะเป็นความรู้หรือว่าไม่ได้ความรู้เขาเรียกว่าความสนุกแล้วกันนะครับที่จะได้รับฟังแล้วกันนะประมาณนั้นแหละครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ครับก็สวัสดีครับขอให้มีความสุขในวันฮาโลวีนนะครับบ๊ายบาย บาย